น้ำนมแม่เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับลูกน้อยใน หก เดือนแรก อย่างไรก็ตามข้อมูลจากรายงานอัตราการดื่มนมของเด็กไทย สิบแปดจุดหก ลิตร คนปีเทียบเท่ากับ หนึ่ง แก้วต่อคนต่อวัน ถือว่าต่ำมากและส่งผลต่อพัฒนาการความสูงของเด็กในอนาคตช่วง หนึ่งพัน วันแรกทอง ซึ่งมีผลต่อความสูงของเด็กถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อพัฒนาความสูงได้ดีที่สุดควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ สาม แก้ว ภาวะโภชนาการของเด็กไทยยังไม่ค่อยดีส่งผลให้เกิดปัญหา ภาวะตัวเตี้ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย จากผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทย โดยการตรวจร่างกายครั้งที่ ห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าเด็กไทยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีภาวะขาดความสมดุลทางโภชนาการได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอ โดยเฉพาะวิตามิน เอ วิตามินดีเหล็ก ไอโอดีน และแคลเซียม สถิติแสดงให้เห็นว่าเด็กไทยดื่มนมน้อยมาก ผู้ปกครองส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าความสูงขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ความจริงพันธุกรรมกำหนดได้เพียง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
แตกต่างจากประเทศพัฒนาแล้วในยุโรปหรือใกล้เคียงอย่างญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ที่มีอัตราเฉลี่ยการบริโภคนมประมาณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ ลิตรต่อคนต่อปีหรือประมาณ สองถึงสาม แก้ว ต่อวันจึงทำให้อุตสาหกรรมนมในประเทศเหล่านี้พัฒนาและหลากหลาย ตามที่ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามข้อมูลพบว่า โดยมียอดขายมากกว่า ห้า ล้านครั้งในญี่ปุ่น และเกาหลี Sicasure Canxi เป็นนมเพิ่มความสูงที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นและเกาหลีในปัจจุบัน Sicasure Canxi ใช้เทคโนโลยี Trucal ดี เจ็ด จากสหรัฐอเมริกาด้วยสารอาหาร สามสิบห้า ชนิด เช่นนมน้ำเหลืองโคลอสตรัมวิตามิน เอ ดี สาม เค สอง อี บี ช่วยฟื้นฟูโครงสร้างกระดูก และกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกอย่างเหนือชั้น ส่วนผสมใยอาหารที่ละลายน้ำ เอฟ โอ เอส และ แอล แอล วาย เอส ไอ เอ็น อี ช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเด็กแข็งแรงและโคลินช่วยพัฒนาสมองของเด็กในช่วงวัยทองตั้งแต่ สามถึงสิบแปด ปี
Sicasure Canxi ยังแพร่หลายในประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย เวียดนาม มาเลเซีย เมื่อไม่นานมานี้ Sicasure Canxi ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ตลาดไทย และได้รับความนิยมจากแม่แม่ชาวไทย เนื่องจากมีส่วนผสมของโมเลกุล แคลเซียมนาโนขนาดเล็กละลายน้ำได้ง่าย ช่วยให้เด็กเติบโตอย่างรวดเร็ว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร โดยไม่ทำให้เกิดภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
อ่าแม่ดานะคะภคอรวงม่านค่ะ
ค่ะ น้องเมย์นะคะ พรณพัฒน์ กาเจริญค่ะ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็เป็นนางแบบนักแสดงด้วยค่ะ
ครับ ชื่อต้นคูณครับ อนันตสิน กาเจริญ เล่นกีฬาเทควันโดครับ อยู่ทีมเกษตรศาสตร์ครับ
สำหรับแม่การเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แม่ตระหนักถึงความสูงของลูกในอนาคต เพราะว่าลูกทั้งสองคนของแม่เป็นนักกีฬา แม่ก็สรรหาวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้ลูกสูงขึ้น จนได้มาเจอตัวนี้ค่ะ Sicasure Calcium
ทุกคนรู้ไหมคะว่าสมัยก่อนเนี่ยหนูเป็นคนตัวเล็กมาก เวลาแข่งว่ายน้ำก็แพ้เพื่อนตลอดเลย เพราะว่าส่วนสูงของหนู แต่มีแม่นะคะ ให้กินนมอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มส่วนสูงให้หนู คือนมนี่เลย Sicasure Calcium นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าหนูกินไปสามเดือนแรกค่ะ ส่วนสูงหนูเพิ่มมาตั้งสามเซนแน่จากหนึ่งร้อยหกสิบสามเป็นหนึ่งร้อยหกสิบหก พอกินไปหกเดือน ส่วนสูงหนูก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร ทุกคนเชื่อไหมคะว่าหลังจากหนูกินไปหนึ่งปี ส่วนสูงหนูเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็มีความมั่นใจในการแข่งว่ายน้ำ แล้วก็ตอนนี้หนูก็ได้ชนะเพื่อนๆที่หนูตัวเล็กกว่าแล้ว ตอนนี้หนูก็ตัวสูงแล้วนะคะ
ผมซ้อมกีฬาเทควันโดมาตั้งแต่ แปดเก้า ขวบ แม่ก็กลัวว่าผมจะเตี้ยและเสียเปรียบในการแข่งขัน แม่ก็พยายามหาผลิตภัณฑ์นมต่างๆมาให้ผมทาน ตัวนี้เลยครับ Sicasure Calcium เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ผมสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ทุกคนเชื่อไหมว่าปัจจุบันผมสูงขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรแล้วนะครับ ผมมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และแข่งแมตช์ไหน ผมก็ชนะแมตช์นั้น